ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงพาม่วนเนาะครับเนาะเอามื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศนำกันอยู่ ปู่ค่ายร่มไทรพี่น้องเด้อ นี่ข่าวว่า อ่า แตกตึมแล้วพี่น้องเด้อสำหรับอ่า แนวทางปู่ค่ายร่มไทรเนาะแต่ว่า มันมีแท็กซี่แล้วพี่น้องแอดมินสิเว้าสู่ฟังบาดนี้ ปู่เพิ่นให้มาแล้วก็ เพิ่นก็วงกลมให้เนาะ สำหรับอ่างวดนี้เนาะ ที่สำคัญปู่เพิ่นว่าระวังเลขตัวนี้ดีๆเนาะอ่า ได้ยินว่าบ่ทันได้บอกผู้ใดพี่น้อง ทางช่องมาก็เลยเพิ่นปู่เพิ่นก็เลย ให้มาเนาะพี่น้องอ่ะจังไดก็ไปรับชมรับฟังนำกัน อ่าเนาะครับเนาะเป็นแนวทางเนาะครับเพราะว่าเลขติดเลขวิ่งของปู่บ่เคยผ่านจักเที่ยได้พี่น้องเด้อ อ่าจังไดก็ ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันปู่สิเว้าสู่ฟังครับผม
มันตัวเรียกวิ่งเนี่ย <coughs> ข่อยเห็นแล้วข่อย ข่อยปล่อยเขาจะปล่อยคลิปไป อยู่ชลบุรี
อืม
ตึ้มเลยว่าท่านนั้นก็ว่า
อันนั้นแหละตึม
หาชื่อ
อ๋อ <laughs> ตึมว่ากันได้
โอ้ โอ้
หาชื่อไว้
เห็น
อันแล้ว
คือเรียนเรียนเรื่องวิ่งนะ
เห็นแล้ว แตกตึมเลยเจ้
ว่า
โอ
นั่นเขาเจ้าไปวิ่งสามในพวกละล้านก็ไม่
้
ว้าโถ
ได้พวกละ เอาซื้อก็ฝากมาไม่เป็นยัง คือฝากทุกอัน
เออ
อืม
ได้เงินรวบรวมย่ายหนึ่งว่าจะฝากไปอยู่ทุกในการนะฮะ
อืม
อืม
จังสันจังซี่ เดี๋ยวตั้งเทียกันมันนั่นคนทั้งเข้าไปละเ
อืม
ครับ
ขาไปตัดให้งาน
ครับผม ก็ต้องจัก
เขาก็เลยได้
อืมแตกตึมเลยแต่ปู
นะ
โอ
แต่ตึ้มโลว่าจะโอ้ย
้ <laughs> เออ
มันจะแจ็คพอตแตกเลยว่าผู้
เขาเจ้าล่อเลขอ่ะ
อะไรว่าลมไส้
เออเลขลมไส้
ปูลมใส่
สีสำคัญเอ่อมาตลอดเข้าตลอดเนาะเลข
อืม อ่าแม่น
โอ้ยจังผู้ก็จะติดตามเนาะ
อ่ะ
จ้ะ
ครับผม
ผู้ก็จะเชียร์
แม่นแม่นแม่น
เขาเจ้าเล่งไว้แล้วนะ
เออผู้ก็จะ
อืม
เขาเจ้า
เชียร์
เขาเจ้ารู้จักว่า
มัน
บ่พลาด
อืมมันเขาอีหลี
แต่ว่าบ่พลาด
อ่า
แม่นแม่น
พวกเขาคือพลาดไป
อ
เอ่อื
ม
เฮาก็ เนาเฮาก็บ่ได้
อ้าวมันได้เลยเหรอปูเนาะ
อืม
ดูเนาะ
สี่แปดห้าเลยของเกียบน่ะได้สลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่นี่ปู
อืม อืม
ที่
โอ้
คือขาดตัว
อืม
อันลูกน้องข่อยก็ได้ได้ได้เล็กน้อยมาแล้ววันน่ะ
เจ้
มาก่อนมาก่อนส่องอีกแล้ว
เออ
มาก่อนส่อง
เราเราเราฝันเราก็ฝันชิวอยู่ดิ
ฮะ เราฝัน
สาธุไปนี่ไปให้ได้ ให้มีเลขแปดนั่นแหละของเขาก็มีแปดสองแปดศูนย์นะเนาะ
ครับผม
แบบปูเว้าอยู่
แล้วเออเราตึ๊บเลยละเลยแปดศูนย์น่ะ
เออมาคักเลยบัดนี้เจ้
เออมาคัก
อืม
วันไปกลับได้หนึ่งหน่อยนึงคนนะ
อืม
อืม
ไปกลับได้หน่อยนึงไงท่านโอ้ไปตักรู้แล้วน้องเฮ้ย
แล่นซ่าโพด
คือว่าเสียมาเฮ็ดต้นผาพามาหาผู้วีเดียวกันได้แปดศูนย์ว่าท่าน
เออ
แม่นอยู่
เออ
โอ้ยความ
เพิ่นสิ แม่นแม่นอยู่
คิดหมายเจ้า
อ่า
แห้งโพดฉันนะว่า เราไปทุ่มค่าคนเอาผู้บอกทุ่มเนาะ
แม่นอยู่เพราะว่าเฮาเฮากับแม่นกันคันเว้าตามในเฮามักตัวนั้นเนาะ
อืม
เออแล้วก็มา
อ่า
เนาะปู่แม่นอยู่
แล้วฝันเนาะ
มากเลย
แล้วก็ฝันว่าแล้วฝันว่ามีคน
เทียบกับ เทียบกับว่าตัวนั้นว่าตัวตรงพุ่นนะ
มีคนมาบอกแปดศูนย์นะเห็นแล้วอ่ะ
อืม อืม
เจ้าไปนี่เจ้าสิได้แปดศูนย์แล้วยังว่าไปอีกอยู่
งวดนี้เพิ่นมีโตมาตรงใจไป
ไปไปเดี๋ยวดิ
ไป
นี่
โอ้
ตรงกับปู่บ่บัดนี้
ตรง
ติโอ้
เอางวดนี้ก็ได้
สา
เพิ่นไปสองหา
โอ้
เออสองหาเหมือนกัน
เพิ่นได้มา
เออ
ก็มาพ้อปู่มาตรงกันอีก
ตรงกันดี
แสดงว่าปู่มี
อืม
มันจังไดก็บ่จัก
อืม
เออพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะที่
อืม อืม
เออ
สำคัญคันว่าค่ายร่มไทรนี่พี่น้องแตกตึมหมดปู่ว่า
อืม อืมว่างยามใดแตกตึมยามนั้น
อืม
นั่นนั่น
อ้าวโอ
มันตรงกันกับสอง้หานี่ก็แล้วโอ้แม่นแถวว่าซั่นนะ
โอ้ โอ้เพิ่นก็ได้มาตรงกันเลยงวดนี้ก็ได้สองห้า
มันเลยมาสองหาเออเออ
เพิ่นเห็นผู้เพิ่นแล้ว
แต่เราบ่ได้บ่ได้ถามความฝันว่าเจ้าฝันบ่ครับผมฝัน
อืม
ฝันอยู่ให้ว่าซั่นนะเขาให้นอนอยู่ตำแหบไหนคืนนึงนอนเฝ้าอ้อยว่าซั่นนะก็เลยมันเป็นเป็นเป็นรูปผู้เฒ่าดิแต่ว่า
อืม โอ้
ย่างไปบอกว่าซั่นนะ
อืม
ลุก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 คือบ่ทันเลขสองหานำเขาเจ้าที่ว่าซั่น
อืม
เพิ่นว่า
ให้ฟ้าวมาเอา
แล้วก็จักแล้ว
ว้ายฟ้าวมาเอาแล้วปู่
คือ บ่ทันเลขสองหานำเขาเจ้าที่ว่าซั่น
งวดก่อนเพิ่นก็ได้มา
แปดศูนย์
แปดศูนย์กับมาหาปู่ก็ว่าสาธุเด้อให้แม่มี
เลขแปดศูนย์นะ
เลขปู่ ให้มีคือกันแน่ติ
เออแล้วก็ว่าเห็นว่าเดี๋ยว
อืม
เราตึกเลยล่ะล่ะอาลาเลยแล้วว่า
โอ้ อืม
โอ้ยเห็นไหม
งวดนี้ก็มาตรงกันอีกแล้ว
เออหลายเรื่องหลายแนว
ได้เพิ่นก็ได้มาตรงกัน ปู่ก็เน้นให้พร้อมแม่นบ่ปู่นี่
พร้อม
อื้อพี่น้องเอ้ยเด้อตรงกันเด้อ
คอย คอยก็วงให้พร้อม
อ่ามีที่มางวดที่ผ่านมาอ่า
อืม
ลูกศิษย์ปู่น่ะเพิ่นมาเนาะ
อืมแปดศูนย์
เพิ่นได้ฟันได้แปดศูนย์
แต่ว่าเป็นแปดศูนย์คือมักนะมักคักคัก
อ่า มาหาปู่ก็ได้ตรงกันพอดี
ค่ะ
ตอนงวดนี้มาหาคือเก่า
ก็เฮ็ดหลอกไว้อยู่นั่นนี่แหมก็เฮ็ดมันหลอกไว้อยู่ก็ได้ยัง
อืม
<laughs>
ว่าฟังอยู่
เออ
เออ
ตามที่จริงมันก็ได้
อืม
มันก็วิ่งสามสี่แปดเนาะมัน
อืม
อืม
ก็มาทั้งแปดทั้งสาม
เออ เลขวิ่ง
คอยก็ดึงสาม
อืม
ลงไปสามเฮาประกบคู่บ่ถือกำนวนไปออกสามศูนย์อันตัวนี้ล่ะอันคอยเฮาตีบ่ถือซื่อดอก
อืม
อืม
นี่ตามที่จริงมันจะเป็นได้ออกสามศูนย์คันตีไปอีกกันเพราะว่าสิตีให้เจ้าอยู่อันพ่อเพิ่นศูนย์เนี่ยเพิ่นยกจังซี่แหม
อืม อืม เออ
เออ
คอยกระสุนเพิ่นกระสุนเนี่ย
แม่นอยู่ อ่าปู่ว่าศูนย์
ทีม
ผู้ยกกระสุนก็เลยถิ่มลงว่าศูนย์
ทีมลงเด้อ
<laughs> เออเฮาลืม
ก็เจ้าตัวว่าศูนย์
เฮาถิ่มเลข
มันบ่เป็นศูนย์
อืม
ศูนย์
บ่เพราะอันเฮืออันผู้นั่น
อืมปูเด้อ
เออตัวมันบ่เป็นศูนย์คอยกระสุนเพิ่นเขาเจ้ากระสุนนะผู้ยก
อืม อื
อืม
กระสุนน่ะ
ม
เฮาก็แล้วไปตีเอาจนก็ตรงๆโพด
อืม อ
อืม
เห็นว่า
ืมครับ
เอาศูนย์มาใส่
อ่ะมา
ผม
ได้เรียบร้อยแล้วปู่
มาตอนนั้นออกมาแล้วตีถือ
<laughs> โอ
อ่าเอ้้ยซั่นเนาะ
<laughs> โอ้
เขาออกมาแล้วยังตีถือเห็นนั่นล่ะ
บ่เป็นหยัง งวดนี้เอาใหม่ที่แรกก็มี
เออ
นี่ตรงกันเนาะผู้
เออ
คือมาซาก็มู
ลูก
มาซาก็หมู่ซุ่ม
เขาเขาเอาไปเป็นว่าร้อนแรกแล้ว
<laughs> อืม
เด้โอ้ยซาได้ซุ่มนี่
อื ม
เอาไปจับ
อืม
เด็กเด็กเด็ก
มาซาอยู
อืม
หน่อยไปโรงเรียน
่
เออ
อืม
นั่นละพอมัน
มาช้าก็ตัวเดียวกันอ่า
อ่า
เออ
เขาคือเก่าคือปู่
อืม
เก่ากระตัวเรื่องเดียว
อืม
สิว่าจังได
อืม
อืม
แต่ว่าวันมาเฮาเฮามาบรรยายตัวนี้บาดเนี่ย
พิเศษหน้าได้ละปุ๊ บรรบรรยาย
ค่ะ
เออ
นั่นละ
อ่า
ตะห่ม
อืม
ตะห่มอุ่นก็ว่าหลายคอวังว่านมาก่อน
โอ้
โอ้
เต็มเลยบ่น่ะ
ย
โอ้ย
ไม่
ว่า
นี่แต่
แต่
มันเอาบุญ
ยูทูบ
ห้องห้องบุญยังบ่สู้
เที่ยวออกเที่ยวเขาอยู่นี่
โอ้
แลน
ไม่หาเมื่อย
ไงกรุบอยู่นี่เจ้
แตกบึ้มว่าซั่นได้ปู่ว่า
ทางร่วมแล้ว
<laughs>
แตกบึ้มมันเป็นจังไดแตกบึ้มคือทันสมัยค่ะ
บ่ได้เห็นก็เห็นเลย
อ่าสันละคนฮอตเนาะ
อ่า
ฮอตฮิตติดชาร์ต
คุณแม่สารข้ามไปที่สมาแล้วว่า
หนึ่งสองหก หนึ่งสองหก
ติดหนึ่งติดสองติดหกเนาะปู่
เออคอยดึงหนึ่งกับสองลงไป
ครับผม
อืม
เดือนหนึ่งเดือนสอง
เลข
อืม
แต่ว่าตัวตัวกินกันหน่อยมีเด้อให้ตาแหลมๆเด้อ
หืม
อืม
ตัวนี้เด้อปู
ว่าว่าถ้าตัวเน้นตัววงเลยว่าแม่นดิ
อ
อืม
เออือ่า
ม
ตัวกินกันหน่อย
โอ้ตัวเน้นน่ะล่างปูเพิ่นน่ะเน้นมาสองหากับหนึ่งเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อขีดเส้นถูกความ
เออ
อืม
อ่าหกสามคือกันบ่พี่น้อง
หกสามมันก็มีนั่นเนี่ยเขามาดึงลงไปซื้อ
เออมันมี มาหกเนาะ
ก็มาประกบให้ซื้อหก
ครับผม
อันที่มีหกศูนย์หกสามหกเก้า
อ
อืมื
ม
บาเนี่ยล่างอบนเนี่ย
บน
บนเนี่ยนั้นสิมีติดเจ็ดแปดเก้า
อืม
เอาสามสี่ห้าหกนี่มาประกบ
อืมติดเจ็ดติดแปดติดเก้าบุญปู่ว่า
อ่าหกเนี่ยมาต่ำกับตัวนี้คือกัน
ครับผม
อาจจะไปเป็นบนคือเรื่องแปดมันไปเป็นบน
อืม
เห็นปะ อ่านั่นแหละให้สังเกตเบิ่งเลขงวดนี้สิมีบนคันมาออกบนสูงเลขล่างมันสิต่ำ
ขั้นบนสูง
อ่าคันเลขบนสูงโอ้เลขล่างสูงเลขล่างมันสิต่ำโอ้สิสูง
อืม อืมจะสลับกันเนาะปูเนาะ
รับกันจังซี่
ขั้นล่างสูงบนต่ำ
บนต่ำ
อืม
ที่เป็นบนก็ได้อีนี่
อ่ามันมีโอกาสมากทุกตัวเนาะปูเนาะ
อ่า เออมีโอกาสเออมีโอกาสมาได้ที่ตัว
ใส่ใบตัวกินไก่หน่อยปูเออมันจะกินไก่หน่อยกินไป <laughs> เออ
กินมันก่อนแล้วไปยังล่ะกิน
เออเอากินมันก็ระเบียงนะตัวกินไก่หน่อยดิฮะมันที่สำคัญจ้ะแม
โอ้
่
กินไก่หน่อย
พี่น้องเอ้ยบาดนี้
โอ้ปูมาทางอันนี้ทั้งทั้งบนทั้งล่างกินไก่หน่อยแล้วสั่นปูว่า
อืม อืมมี
สังเกตว่ามันต่ำกันมองไหนสไหนหัน
อืม
อื ม
อืม
อืม
ลบวงวงให้สิเนาะ
มีห้าง มีห้างนี่ห้างนี่นี่ตรงกันได้นี่
อ่า
อืม
อ่าข้างบนข้างล่างนี่ปูเน้นให้อยู่ด้วยนี่โอ้ไปได้แท้ตัวนี้ตัวกินไก่น้อย
เออ
อืม
ตัวหลอกตากับตุ้มวงกลมมันน่ะนะตัวเด่น
อืม <laughs>
กับตัวเด่นน่ะนะ
อืมพี่น้องเอ้ยป่าเลย
นี่นั่นแต่นี่ อ่าก็ไปยังสั้นละ
อืม
อืม
พิจารณาเบิ่งเด้อ
พิจารณาเบิ่งกันนะให้ให้ไรเบิ่งเอาเด็กขึ้นสิบ่ขึ้นสิเป็นจังซี่เป็นจังซี่สังเกตเบิ่งซั่นเนาะ
อ่า ครับผม
ตัวใดเนาะเพิ่น สิหลอกตาดิเนาะก็จะไล่เบิ่งตาเออ
โอ้ตรงกันเลยนี่ปูให้ทั้งสองเลยเด้อพี่
เออ เออนั่นแหละ
จะเป็นนะต้องเขียนจังซี่พี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อ
เออ
อืม
มันบ่ล่างกับบนแล้ววะ
เออ
มันสินะ
โอ้ต้องกินไก่น้อย
ให้ก็กินไปน้อย้
โอ นั่นพิจารณาเบิ่งดีๆพี่น้อง
นะ ตัวนี้ อ่านั่นน่ะบ่ต้องไประยะให้เพิ่นมาปิดไว้แล้วบัด
อืมใส่ละปู
นี่นี่การการการสมมุติว่าคือยังจังจังซี่ก็บ่ได้ประมาทแต่ตัวนี้ก็เลขสองตัว
ครับผม
นี่ล่ะโตโตโตที่ที่แน่นๆ
อ่าโต
สั
โตเคยออก
สังเกตเบิ่งเด้อศูนย์บนศูนย์ล่างเห็นบ่
ครับผม
อืม
งวดนี้อาจสิเป็นเจ็ดบนเจ็ดล่างก็ได้
งวดที่ อืม
อืม
อ่า
แต่แต่สามยังมาเนาะเลี้ยว
ขันมา
เออ
งวดที่แล้วนะ
ก็สามบนสามล่าง
แม่นค่ะ
ก็มาศูนย์บนศูนย์ล่าง
อืม
อืม
เห็นบ่อ่านั่นน่ะก็คือยังไงยังก็เก้าบนเก้าล่าง
ครับผม
ว่ามันออกเก้าสองก็หาเก้าน่ะ
อืม
อันน่ะงวดนี้อาจจะสิเจ็ดบนเจ็ดล่างก็ได้
อืม
อืม
เจ็ดบนเจ็ดล่างได้อันนี้ก็อาจเกิดว่าออกหนึ่งเจ็ดเลขบนก็ออกสามเจ็ดได้เจ็ดสามสี่ก็ได้
อืม
มันสี่นะคันออกเจ็ดสามล่างเออมึงออกเจ็ดหนึ่งได้มันสี่นะ
ครับ อืม อืม
มันจะเป็นแบบเป็นบนเป็นล่างก็เหมือนมันมันออกไปเป็นไหมค่าจอมันบอกออกศูนย์สามเจ็ดโอ้ศูนย์เอ่อสามศูนย์เจ็ดคือปีไก่
อืม โอ้ปี
อืม
ปีไก่เออ
ไก่เนาะ
มันออกเกิน
ปีไก่
ปู
บ่ปู่
มันออกบนสามเก้าห้า
อืม
อืม
ออกจากสามเก้าหาแล้วก็มันออกสามศูนย์เจ็ดนั่นวะ
ครับ
อืม
เอาอันนี้มันออกสามศูนย์แปดเนี่ย
อืม
อื
งวดสีมานี่ติดสามนี่สิเพื่อมาออกหกศูนย์สามงวดนี้อาจารย์จะออกหกสามสี่ก็ได้
ม เออศูนย์
หกเก้าสี่ก็ได้
อืม
อ่าหกนั่นมันเป็น
มันออกสูสีกันใกล้เคียงกันตัวนี้อืม
มันออกโซซีใกล้เคียงกันให้ระวังดีๆ
อืม
ให้ให้ผู้ผู้ซื้อนี่ให้ให้คำนวณเบิ่งทบทวนขึ้นหลังเป็นทุกเป็นทุกปี
อ่า อืมอืม
เป็นคล้ายๆที่ของตัวเก่าออกมาของเก่าที่เก่าจังซี่นะเฮาก็เฮาอะไรไปหั่นละเฮาสังเกตไปหั่นละ
ครับผม อื ม
วันนี้เฮาคันเฮามาเก่งเฮาเรียกสูตรทำอะไรมาเก่งมันก็ลงคือเก่า
ครับ
จังซี่นะ
อืม
วันนี้คันศูนย์อยู่ก็มีหกศูนย์เลย
นะคันยังอยู่ติปู
ตัวเดียวอืม
อืม
เพราะว่ามันสิมันสิไปแล้ว
โอ้
ระหว่างสามเนี่ยอาจสิอยู่
อืม
อืมสามนี่มีเปอร์เซ็นต์พอพอมันสิลบมาสามเจ็ดสิก็ได้เลย
อืม
นั่นล่ะขึ้นไปจังบ้านนี้ต้องสิมาใหม่ก็สมัยเนี่ย
<laughs> เออ
โอ้คักเลยเถอะว่า
อ๋อผู้ใดเห็นแล้วฟ้าวไปหยิบก่อน
บ่อยาก
อ่าแตกบึ้มเลยปู่ว่า
ท่านท่าน
บ่อยากโฆษณาหลายพี่น้อง
แม่นอ่า
ท่านมีขายไปบ่แม่นเบิดแล้วบ่
เออ อืม
โอ้ย
ว่ามันเกลี้ยงแล้วบ่เตี้ย
เออ
เกลี้ยงแล้วล่ะปู่แตกบึ้มปานนี้
ว่า ลอตเตอรี่บ่ทันได้เห็นวางอยู่เด้อ
เออ
เออพอหยิบจับได้อยู่
อืม
เออ
เดี๋ยวสิว่าบ่เห็นเนาะมาเองเนาะ
บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้เว้าก็บ่ทันแล้วเนาะอ่านที่ญาติที่มาจากสารคามกาฬสินธุ์
อืม
อืม
พระเจ้าซื้อไว้แล้วหมดเงินเงินห้าหมื่นกว่าบาท
อืม